ความโชคดีของคุณที่จะเข้ามาหาคุณในวันนี้คือเรื่องอะไรนะคะ ก่อนอื่นตั้งจิตอธิษฐานนะคะ และดูคลิปนี้ให้จบนะคะ นี่จะเป็นพลังงานของไพ่ที่อยากส่งผลถึงคุณนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม พี่หมอจะเปิดไพ่ให้สามใบนะคะแต่แน่ๆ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 ความโชคดีของคุณว้าว การเดินทางค่ะของคุณวันนี้ให้โชคคุณเดินทางหรือตัดสินใจไปไหนจะทำอะไรวันนี้สำเร็จนะคะมาดูใบที่สองกันแน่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 ว้าว การงานได้รับข่าวดีนะคะ ใครยื่นเรื่องทำธุรกรรมหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เกี่ยวเรื่องการเดินทางสำเร็จหรือบางคนยื่นวีซ่าสำเร็จ ใครกำลังวางแผนเรื่องการเดินทางสำเร็จนะคะ วันนี้ถ้าทำเรื่องยื่นเรื่องวันนี้ยิ่งสำเร็จเลยค่ะ มาดูใบถัดไปค่ะแทนแน่ๆว้าว วันนี้ขึ้นไพ่การเดินทางนะคะ ไพ่วงล้อสำเร็จสำหรับคนที่ยื่นเรื่องยื่นวีซ่าเดินทางไกลเนี่ยสำเร็จลงทะเบียนอะไรสำเร็จนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะมีโชคจากแม่ย่านางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะ การเดินทางให้โชคนะคะ ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้พิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้ นี่จะเป็นดวงของคุณในทันทีนะคะ ขอให้โชคดีมีความสุขฝากไลค์ฝากแชร์แล้วฝากกดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้กับพี่หมอน้ำหวานค่ะ สวัสดียามเช้าบ๊ายบายค่ะ